เฮ้ย ด้ามขวานมัน เฮ้ย ไอ้ดู
ขึ้นมา
ลักษณะเหมือนเหวย
พี่ก็ตกใจไอ้เวน
มันก้มเยอะไป
มึงก็ไม่รู้จะมารยาทดีไปไหน อะไรนะลูก
แล้วไม่มีใครรับเลย
ไม่เป็นไรหรอกข้างล่างมันนิ่มลูก
อ๋อนี่ตัวโกงอ่ะเนี่ย
ตัวโกง
โอ้อยากเห็นบทบาทแต่ดูแล้วมันไม่น่าจะดุนะ
พี่ เอ้ยให้มันไปขึ้นฝั่งนู้น
ทำไมอ่ะ
เผื่อได้อีกแก้ว
ขยงหมดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ผมลืมบอกคุณพี่ไป มันยังไม่ถึงเวลางานมัน
ยังไม่ถึงเวลามา
เดี๋ยวถ้ามัน <coughs> ยังไม่ถึงเวลางาน
เดี๋ยวให้เขารับรางวัลให้เสร็จก่อนแป๊บนึง
มึงลิ้นพันแล้วนะคุณนะ
ไม่ใช่คืออยากจะรู้ว่าเรื่องเนี่ยมันจะดุดันกว่าเดิมใช่ไหมตัวโกง
ขอบคุณแม่นะคะ
เดี๋ยว
ออก
มันนะเหมือนอยู่โรงงานเลยเดี๋ยวมันตอกบัตรเข้างานปุ๊บมันโกงทันทีเลย
จริงปะเนี่ย
มันโหดมาก
ต้องยุมันหน่อย
ต้องยก
เอางี้ เฮ้ย ไอ้หนู ไหวปะเนี่ยมึงเนี่ย นู่นพระเอกนู่นเห็นไหมนู่นไอ้ชุดเหลืองนู่นพระเอก นี่ นางเอกนี่ชุดสีน้ำตาลนี่มันเกี่ยวแล้วผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิเฮ้ยคนเมาสองคนยืนคุยกัน
เอ้า ต้องกินถึงจะคุยสนุก เบล
เบลไป เดินดีๆระวังล่วงเวทีกัน
ขอบคุณครับ
จับไว้จับไว้หน่อยจับลิเกผมไว้หน่อยครับ
เดี๋ยววันนี้เข้าโรงพยาบาลละ
อ๋อเมา
เข้าไปทำอะไรโรงพยาบาลอะไร
เมาใช่ไหม
นี่
แล้วหนังตาแล้วหนังตีน
ฮะ
ย้อยเหลือเกิน
หนังตาเขาแต่งไม่ให้เป็นแบบนี้
โบราณมาดิ
นี่
ไปแซวเขา
พระเอก พระเอกนางเอกเขาจูจีกันเอาดิ
จ้า
เนาะ
จริงเหรอ
ฮะเฮ้ย
นี่เป็นไงผมบอกคุณได้แล้ว
เอาแล้ว
มันดูเดือดสุดยอด
เฮ้ยสุดยอดเลย
อะไรอ่ะ
มาเจอลิเกอังกฤษ
เฮ้ย ลิเกอังกฤษที่ไหนคุณนะ
อ้าว
มันก็คนไทยนี่แหละ
แล้วไม่มาร้องงี้อ่ะ
ผมลืมบอกคุณนะไปไอเนี่ยรูปร่างมันดีความโหดมันได้แต่มันเสียอย่างเดียว มันเป็นใบ้
แล้วจะฟังกันรู้เรื่องเหรอทีนี้
เดี๋ยวผมแปลให้ ฮะ เออ อ๋อนี่เขาเจ้าภาพ
เจ้าภาพหาลิเกมา
เจ้าภาพต้องลงไปนั่งข้างล่างนู่นเออ
ไอ้อันนี้เจ้าภาพในท้องเรื่องลิเก
นี่วันนี้เขาเล่นลิเกกัน
ก็รู้แล้วไง
แต่เฮ้ย
มันโหดจริงว่ะ
ผมบอกคุณนะแล้วมันโหด
เฮ้ยแต่กูคนจ่ายตังค์มึงนะ เออมาดีมาดีมาดี
เฮ้ย เฮ้ย ไปใบ้ตามมันทำไมเล่าไม่เกี่ยวกับมัน
เจ้าภาพ อารมณ์ดีแล้วมาเนี่ยเฮ้ย มึงนี่เอาอารมณ์ยาก
พอแล้วให้เขาจ่ายตังค์ มันใช่เรื่องของมึงไหม
เอางี้มึงเล่นในเรื่องไปแล้วกันเดี๋ยวดูเฉยๆ
เฮ้ย แปลได้เปล่า
แปลให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าเฮ้ยมึงไปบอกเขาทีว่าพอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
เขาบอกตอนนี้ข้างในท้องมันเดือดปุ๊บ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 แล้ว
ตอนนี้เครื่องติดแล้วนู่นพระเอกนางเอกมันเกี่ยวกันอยู่
เฮ้ยเตี้ยวกูแปลให้ เตะกินกิน ไอ้เตี้ยวกินกิน นี่ไอ้เวรที่พูดนี่ชัด เดี๋ยวกูบอกให้ รัว